สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเรามาส่งมอบรถยนต์นะครับ
ครับ
BMW X1 อีกหนึ่งท่านนะครับให้กับคุณยูกิแล้วก็คุณแบรี่นะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนะฮะการบริการทางร้านนะครับแล้วก็คุณภาพรถยนต์ทางร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รถสวยครับแล้วก็ทางร้านบริการดีครับเก็บรายละเอียดให้ครบครับ
เรื่องการบริการนะฮะของทางเรื่องเอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากครับมีบริการด้านไฟแนนซ์อย่างดีครับแล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างดีครับ
ก็วันนี้นะครับขอให้รถคันนี้นะครับขนเงินขนทองนะครับให้กับคุณยูกิแล้วก็คุณเบลลี่นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับเป็นอายุน้อยร้อยล้านอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาออกรถกับเราที่นี่นะฮะขอให้นะฮะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับทุกการเดินทางนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ